ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าครับ แดดร่มลมตกประมาณ 6 โมงแลงครับพี่น้อง ก็ พาพี่น้องมาอัปเดตการสร้างบ้านครับ มื้อนี้ก็ วันที่ 9เนาะที่9พฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นการทำงานมื้อที่ 15ครับพี่น้องมื้อที่15ของผู้รับเหมาสร้างบ้านหลังนี้ครับ หน้างานมื้อนี้ก็ งานหลักๆเลยก็คือ เข้าแบบครับเข้าแบบเหล็กคานลอยครับพี่น้องในส่วนของตัวบ้านอาหมวยน้อยเฮ็ดหยังครับ บ๊ายบายนะครับ <laughs> ครับ โอ้ยหมาหยอกกัน <laughs> อันนี้สมาชิกใหม่พี่น้อง ชื่อว่าหมาตัวนี้ชื่อว่า พี่เอครับได้มาจากวัด <laughs> ได้มาจากวัด เป็นสมาชิกใหม่เนาะอาหมวยเนาะ
เอาไว้ซื้อกระดิ่งให้มัน
เอ้ยอาหมวยมักหลายชอบหลาย
ไม่
หมาน้อยตัวนี้
อี
เอาครับวันนี้พี่น้องกลับมาเบิ่งหน้างานมื้อนี้จักหน่อยครับนี่ครับ อันนี้แบบ เหล็กคานลอยครับ ซึ่งคานเฮานี่ก็จะเท ขนาด 20คูณ40ครับ แต่ว่าแบบเหล็กนี่มันเป็นขนาด 50ครับ แต่ว่าได้ถาม ผู้รับเหมาว่าเขาจะบ่ได้เทเต็มครับ จะเท บ่ได้เทเต็มแบบเหล็ก ก็จะเทลงไปประมาณให้ได้ประมาณ40ขึ้นไปถึง40 42เซนครับ คานตัวนี้ครับ อันนี้ก็ ลองมาเบิ่ง ใกล้ๆจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ยแบบเหล็ก โอ้หลายหลายครับพี่น้อง <laughs> แบบเหล็ก อันนี้นี่โอ้อันนี้เป็นไอ้ห้องน้ำ ห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ห้องน้ำ ภายในบ้าน ห้องน้ำภายในบ้านครับนี่เป็นห้องน้ำสองครับ อันนี้ห้องน้ำสอง อันนี้ก็เป็นการขึ้นว่าไอ้ รอในที่เนาะห้องน้ำนี่รอในที่ก็มีการผูกเหล็ก ผูกเหล็กเอิ้นว่าเหล็กไอ้กลม ขนาด9มิลบ่ครับอันนี้เหล็กกลมอันนี้ ขนาด9มิล ห้องน้ำ มองไปทางนั้นก็สิเป็น ที่เห็นนั่น ท่อนี่ครับ ท่อ สีฟ้าสองท่อนี่คือห้องน้ำครับอยู่ภายในตัวบ้าน สองห้องน้ำครับ โอ้ มื้อนี้ได้สั่งปูนแล้วครับ สั่งซีแพ็คแล้วจากนพรัตน์คอนกรีตหนองหานของเฮาครับ 9 คิวว่าซั่นครับ 9 คิว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับว่าการเทคานมื้ออื่นนี่สิเป็นจั่งใดครับ แล้วก็ผู้รับเหมาให้จ้างบ่ครับ เป็นรถเครนบ่ครับ รถเครนเพิ่นเด้ครับ สิมาซอยในการเทคานตัวนี้ว่ามันสูงว่าซั่น คันใช้รถปูนโลดอาจจะลำบากครับ ค่อยมาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ เอา มื้อนี้ก็คงจะอัปเดตการสร้างบ้านมื้อที่ 15 ของทีมผู้รับเหมาไว้เพียงเท่านี้ มื้ออื่นค่อยมาติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย อาหมวยเห็นไหมเนาะ อาหมวยเห็นมืออาหมวยบ่ <laughs> บ๊ายบาย อาหมวยอยู่ตรงไหน บ๊ายบาย สวัสดีครับ